สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิว ซองลุ้นที่ขายนะคะ ก็มีเบอร์1ถึงเบอร์7นะคะ ก็ในซองลุ้นนี้นะคะ จะมี ตุ๊กตาซุมๆแล้วก็ LPS นะคะ จะคละไปนะคะว่าจะมี LPS หรือว่าซุมๆหรือว่าตุ๊กตานะคะ ของในนี้นะคะอย่างต่ำ2ชิ้นนะคะ แต่มี Lucky Number ขั้นต่ำ5เลขนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลขหมายเลข1กันก่อนเลยเนาะ
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
ก็ซองลุ้นนะคะซองละ50 บาทนะคะ ก็ส่งฟรีรทบนะคะ เพิ่มอีก 20 บาทส่งแบบ EMS นะคะ แต่ซองหนึ่งนะคะก็คือถ้าสั่ง2ซอง ถ้าอยากให้ส่งแบบ EMS ทั้งคู่นะคะ ก็เพิ่ม 40 บาทนะคะ ก็ในซอง ลุ้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีสกุชชี่อยู่ด้วยนะคะ เป็นสกุชชี่ของแท้นะคะ แต่จะ คละนะคะว่าจะอยู่ ในซองไหนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็รอรับโอนกับปอนอ EMS นะคะ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะ